สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มีมาอัปเดตแบล็คเบอร์รี่นะคะ ว่าเมย์ได้ทำการตอนกิ่ง ปักชำแล้วก็การชำกิ่งแบบพับกิ่งนะคะ เดี๋ยวมีอัปเดตทีละรายการเลยเนาะจากวันที่เมย์ลองทำมาถึงวันนี้นะคะ ก็ประมาณ 15-16 วันหรือครึ่งเดือนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าผลเป็นยังไงนะคะ ต้นนี้นะคะก็คือแบล็คเบอร์รี่สายพันธุ์ prime ark 45 นะคะ ที่เมย์ลงปลูกลงดินไว้นะคะ ประมาณ 7 เดือนนะคะ ก็ มีบางกิ่งที่ตอนได้นะคะ แล้วก็เป็นการตัดแต่งกิ่งไปในตัวนะคะ เมย์ก็ใช้วิธีตอนกิ่งนะคะไว้ อย่างเช่นกิ่งนี้นะคะ กิ่งนี้ ก็จะตอนไว้2ตุ้มนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ตุ้มนี้นะคะ รากยังไม่มานะคะ แต่อาจจะมาแล้วแต่ว่าอาจจะมองไม่เห็นนะคะ ยังมองไม่เห็นนะคะ ตรงนี้ก็แตกยอดขึ้นไปแล้ว ต่อมามาดูกิ่งนี้นะคะ กิ่งนี้นะคะ ตุ้มนี้นะคะก็คือ รากมาแล้วนะคะ ก็คือรากมาแล้วนะคะเนี่ย เดินดีเลยค่ะ จะเต็มตุ้มอยู่แล้วค่ะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการตอนกิ่งนะคะเนี่ย โอเค ส่วนกิ่งนี้นะคะ มีตอนไว้3ตุ้มนะคะ อันนี้เป็นตุ้มช่วงปลายนะคะ ก็รากยังไม่มานะคะอันนี้ แล้วก็ไล่ลงมาดูเลยนะคะ ก็คือกิ่งนี้นะคะ กิ่งกลาง ตุ้มกลางนะคะ ตุ้มกลางก็ รากมาแล้วนะคะ เริ่มมาแล้วนะคะ แล้วก็ตุ้มที่3ตุ้มล่างสุด ตุ้มล่างสุดใกล้ๆกับโคนต้นกอต้นของเขานะคะ รากยังไม่มานะคะ ก็ถือว่า ประมาณ 50-50 เนาะสำหรับการตอนกิ่งนะคะ ตอนไว้5กิ่งมาลากมาแล้ว2กิ่งนะคะ เดี๋ยวไปดู การปักชำ กันต่อค่ะ อันนี้นะคะคือกิ่งปักชำนะคะ สายพันธุ์ prime ark 45 นะคะ กับสายพันธุ์ฟรีดอมนะคะ ก็ผ่านมา15วันแล้วนะคะ ก็คือ ไม่ขึ้นนะคะ ตาไม่ขึ้น ปักไม่ได้นะคะ อาจจะด้วยฝีมือไม่ถึงหรือว่า วัสดุที่ไม่เหมาะสมหรือว่าอาจจะเป็น ที่สายพันธุ์นะคะ มีลองแล้วนะคะ คือปักไม่ขึ้นนะคะ ปักไม่ได้ อาจจะไม่ถนัดหรือว่าจะเป็นที่สายพันธุ์นะคะ หรือไม่ก็อาจจะฝีมือไม่ถึงนะคะ อันนี้เป็นกิ่งแบล็คเบอร์รี่สายพันธุ์ prime ark 45 นะคะ แล้วก็เป็นกิ่งแบล็คเบอร์รี่สายพันธุ์ฟรีดอมนะคะ ต่อไปคือการชำกิ่งนะคะชำกิ่งตอนกิ่งแบบพับกิ่งนะคะลงแก้วนะคะ อันนี้เป็นสายพันธุ์ฟรีดอมนะคะ ซึ่งยอดที่เราหักไว้นะก็คือเหี่ยวแล้วนะคะ เหี่ยวไปแล้วนะคะ ส่วนตรงที่เราชำลงแก้วไว้นี่ก็ยังไม่มีรากนะคะ ต่อไปเป็นสายพันธุ์ลูเบนนะคะ สายพันธุ์ลูเบนก็ฝั่งที่ พับลงมาก็คือแห้งไปแล้วเหี่ยวไปแล้วนะคะ แล้วก็ รากก็ไม่มีนะคะ น่าจะ เสียไปแล้วนะคะ ทั้งคู่นะคะ การทำทั้งคู่ของเมย์ ก็คือชำกิ่งตอนก็ ทำกิ่งก็ไม่ได้นะคะ แล้วก็พับกิ่งชำแบบพับกิ่งก็ไม่ได้นะคะสำหรับเมย์นะคะ อาจจะเป็นว่าฝีมือยังไม่ถึงนะคะ แต่ว่าการตอนกิ่งอะค่ะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ตอนกิ่งไป 5 กิ่งนะคะ ผ่านไป 15 วันนะคะ ได้รากมาแล้ว 2 ตุ้มตอนนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเมย์ จะทำคลิปเกี่ยวกับ พืชพันธุ์ผลไม้ ในสวนเมย์ออกมาอีกเรื่อยๆนะคะ สวนเมย์ก็จะมีทั้ง มะเดื่อฝรั่งนะคะ มีมะเดื่อฝรั่งเป็นหลักนะคะ แล้วก็มีฝรั่งไต้หวันนะคะ ฝรั่งเนื้อแดงนะคะ มีมะนาวโห่นะคะ มีผลไม้หลายๆอย่างนะคะ ยังไงเดี๋ยวเมย์ฝากติดตามช่องสวนมะเดื่อฝรั่งวิลล่าฟิกของเมย์ด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ